สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ มันเป็นการสนับสนุนที่ดีมากๆนะคะ กับแม่บ้านแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้ก็หลักๆจะเป็น patch buff แล้วก็ nerf นะคะ หรือปรับ skill ต่างๆนานา เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีของอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ ก็มีของ Warrior ก่อนเลย ก็มีให้เห็นนะคะ จะเป็นปลุกพลังเนาะดู มีปรับค่าความเสียหายของทักษะผู้ยามดาบไฟโลกันนะคะ ค่าความเสียหาย พี วี พี ก็ถูกปรับใช้เช่นเดียวกันเนาะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดก็ต้องมาลองอ่านดูนะคะสำหรับสาย Warrior แล้วก็ ส่วน Ranger มีการปรับของปลุกพลัง แก้ไขปัญหาที่ไม่มีการปรับใช้ผล buff เพิ่มพลังป้องกันเมื่อใช้งานทักษะผู้ดามความกลัวของผู้อย่างรวดเร็วนะคะ อืม แล้วก็มี Sorceress นะคะที่เยอะมากเนาะ ซึ่งอันนี้แบบ แม่บ้านอาจจะได้แค่คร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดเจาะลึกจริงๆอาจจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าแม่บ้านก็ไม่ได้เล่นซอเป็นหลักนะคะ โอเค คือวันนี้มันเป็นแบบ แผนหลักๆก็คือเป็นการปรับ buff แล้วก็ nerf แล้วก็ปรับปรุง skill ของแต่ละตัวละครนะคะ ยังไงอันนี้ต้อง ขอให้รบกวนมาลองอ่านแล้วไปลองทดสอบกันดูเนาะ ก็โอเคมีทุกอาชีพเลยนะคะ หลักๆก็แบบ เอ่อ มีทุกๆอาชีพไปแหละเนาะ แต่ว่าก็มีหลายๆแบบ เท่าที่ทำความเข้าใจคร่าวๆนะคะ ของซองเหมือนจะมีการปรับลดเรื่อง stamina ลง แต่แม่บ้านก็ไม่ชัวร์นะว่า มันส่งผลมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ส่วนของ Berserker ก็คือมีการปรับเยอะมาก <laughs> แต่ว่าอ่านแล้วก็งงเนาะ เพราะแม่บ้านไม่ได้เล่นอาชีพนั้นๆนะคะ Tamer ก็มีเหมือนกันเนาะของปลุกพลัง ซึ่งโอ้โหดูแบบยาวเหยียดเลยเนาะ ใครเล่นอาชีพอะไรอย่าลืมมาอ่านกันนะคะ อันนี้แม่บ้านขอเป็นแบบคร่าวๆพอเนาะ มูซานะคะ ก็มีทั้งสืบทอดพลัง แล้วก็เออมีเฉพาะสืบทอดนะคะ ไม่มีปลุกพลัง เมฮาวากับวาคิรี เออเมฮาวาจะเป็นปลุกพลังแล้วก็สืบทอด เอ้ย ขอโทษค่ะ วาคิรีจะเป็น เออสืบทอดพลังเนาะ แต่ว่ามีกันคนละบรรทัดน่ารักน่ารัก แล้วก็ของคูโนเนาะ คูโนมีการปรับค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ายังไงลองลองมาอ่านดู ซึ่ง จี เอ็ม เขาฝากมาว่าในการอัปเดตก่อนหน้านี้ได้มีการปรับปรุงความว่องไวของทักษะตัดเส้นเอ็นและทักษะพริบตาเดียวไปแล้ว ซึ่งท่านจะสามารถใช้งานได้โดยไม่มีข้อจำกัดมากนักเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ เนื่องจากไม่มีการใช้พละกำลัง ด้วยเหตุดังกล่าวจึงได้มีการเพิ่มปัจจัยที่ช่วยปรับพละกำลังบางส่วนสำหรับทักษะต่างๆที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในระยะไกลในช่วงเวลาอันสั้น โดยจะยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุโนไว้อยู่ อือฮึอือฮึ ต่อไปเป็นนินจานะคะ สืบทอดพลังเนาะ มีการปรับ เหมือนจะมีการปรับเกี่ยวกับ พี วี อี นะคะ น่าจะตีมอนแรงขึ้นนะคะ ที่ดูคร่าวๆ ก็มีปลุกพลังจ้า แล้วก็ของวิทวิสะอาดเนาะ ก็มีการแก้ไขปัญหาอะไรนิดหน่อยนะคะ Dark Knight Dark Knight นะคะ สืบทอดพลังนะ เหมือนจะพริ้วขึ้น ปรับให้ดีขึ้นนะคะ ใครเล่นสืบทอด Dark Knight อยู่ก็ขอยินดีใจด้วยนะคะ โอเค Mystic ก็มีเนาะ มีแบบแต่ที่บอกมีทุกอาชีพเลย แต่จะเยอะน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตข้ามไป เศษก็มีเยอะเลยนะ เยอะมากๆด้วย ใครจะเล่นเศษหรือยังไงลองมาดูนะคะ มีทั้งสืบทอดและปลุกพลังเลย แล้วก็ โนวาเองนะคะ ก็มีทั้งสืบทอดและปลุกพลังเช่นเดียวกันนะคะ อ่า คอแซมีสืบทอดนะคะ แล้วก็ปลุกพลังด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ มาถึงดาคาเนียนะคะ <laughs> ดาคาเนียสืบทอดตอนนี้นะ มีการปรับเรื่อง เอ่อ ค่าหาแม่บ้านนะ แม่บ้านก็มองว่ามันเป็นการ เอ่อ nerf เรื่องเด้งเรือของนางนะคะ แต่ว่ามันก็สมดุลขึ้นนะนะ เพราะว่าแบบ ยังไงล่ะ เมื่อก่อนมันก็แอบโกงเหมือนกันเนาะ ในความ อันนี้ความคิดเห็นแม่บ้านนะคะ แต่ว่า อ่า ก็ต้องปรับตัวกันไปอะ เพราะว่าโดยส่วนตัวอย่างที่แม่บ้านพูดเสมอนะสำหรับแม่บ้านคือไม่ว่าเขาจะทำดาคาเนียยังไง แม่บ้านก็จะยังเล่นนางอยู่นะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเอารายละเอียดเนาะ แต่เดี๋ยวต้องไปทดสอบเพิ่มอีกทีก็คือ เอ่อ skill เรียกว่า passive skill ละกันที่เป็น เอ่อ skill หัวใจแห่งมหานันนะคะ เวลาเรามีเกจหรือว่าแบบเวลาเราใช้ชิดคิวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือทักษะเกตมหานันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งเลือดให้เรานะคะ โดยหลังเปลี่ยนเนี่ย เอาแบบหลังเปลี่ยนเลยนะ ก็คือปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็น เอ่อ ฟื้นฟู เอช พี ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเป็นจำนวน สิบสี่ ครั้งนะคะ ก็คือเป็นแค่ สิบสี่ ครั้ง ไม่มีมากกว่านี้แล้ว เมื่อก่อนเหมือนมันจะแบบเด้งไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดจะเต็มอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วก่อนที่จะปักดาบอสูรลงสู่พื้นดินนะคะ ก็คือก่อนปักดาบเนี่ยฟื้นเร็ว แต่ว่าพอปักดาบลงพื้นไปแล้วเนี่ยมันจะฟื้นช้าลงนะคะ ซึ่งของเก่าเนี่ยเมื่อปักดาบไปแล้วอ่ะมันจะฟื้นอย่างเร็ว มันจะเด้งเลือดเร็วมาก แต่ตอนนี้ก็คือสลับกันเนาะ ก็คือก่อนปักดาบเนี่ยฟื้นเร็ว แต่พอปักดาบลงพื้นไปแล้ว มันจะฟื้นช้าลงนะคะ โอเค ด้วยเหตุดังกล่าวจึงได้มีการลดระยะเวลาการคงอยู่ของทักษะเกตมาทานันและมีการลดระยะเวลาที่ใช้ในการฟื้นฟูตามไปด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปลองทดสอบเพิ่มเติมว่าอะไรยังไงเนาะ แต่ก็แม่บ้านก็คิดว่าไม่ ไม่รู้นะส่วนตัวไม่ได้มีผลอะไรกับแม่บ้านนะคะ เพราะว่า <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปใช้ชิปคิวแบบต่อหน้าคนอื่นอยู่แล้ว <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอยู่ดี แต่ก็นั่นแหละนะคะ โอเค ยังไงถ้าเกิดใครสงสัยเรื่องของดาคาเนียอะไรก็ คอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะ หรือจะหลังไมค์มาก็ได้ เดี๋ยวแม่บ้านจะช่วยตอบให้เท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแม่บ้านเล่นดาคาเนียสืบทอดเป็นหลักนะ โอเค ก็ประมาณนี้ของดาคาเนียนะคะ อย่างอื่นก็คือเหมือนปรับปรุง อันอื่นไม่มีอะไร มันมันแค่เหมือนว่าปรับให้ skill มันต่อเนื่องกันมากขึ้นนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แบบปรับปรุงให้มันนุ่มนวลขึ้น ให้มันดีขึ้น หมายถึงว่า skill มันจะได้ต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ย เวลากดบางทีบางอย่างมันก็จะมีแบบชะงักชะงักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ต้องนั่นแหละไปลองทดสอบกันอีกทีนึงด้วยนะคะ โอเค ต่อไปด้านเนื้อหานะคะ มีการปรับปรุงเรื่องการประพันธ์เพลงนะคะสำหรับสายดนตรีทั้งหลายนะคะ ของน้องชายเนาะ ก็เฮียบิทได้บอกว่าทางเราได้ทำการปรับปรุงความสะดวกสบายสำหรับเนื้อหาการประพันธ์บทเพลงเพื่อช่วยให้นักผจญภัยผู้ทำการประพันธ์เพลงทุกท่านสามารถประหยัดเวลาและใช้งานเนื้อหาดังกล่าวได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเราจะคอยพิจารณาหาวิธีเพิ่มความสะดวกสบายพร้อมทำการปรับปรุงเนื้อหาดังกล่าวหลังการปรับปรุงในครั้งนี้ไปด้วย ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนักผจญภัยทุกท่านที่เข้าร่วมเอ่อประพันธ์และบรรเลงเพลงอันยอดเยี่ยมในโลกแห่ง Black Desert กันอยู่เสมอ อ่า อันเนี้ย <laughs> แม่บ้านจะสรุปย่อยังไงดี เพราะว่าไม่เคยไปแตะเรื่องเพลงเลยนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันก่อนเนาะก็ปรับปรุงความสะดวกสบายสำหรับการประพันธ์เพลงนั่นแหละนะคะ ก็คือจะมีการแบบ เอ่อ โหมดตัดต่อกดตัว E โหมดเลือกกดตัว S อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือปรับให้มันง่ายขึ้น มีการใช้กด Ctrl C Ctrl V ได้ด้วยนะคะ เพื่อจะเลือกตัวนงตัวโน้ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็สำหรับสายเพลงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่ามัน มัน มันดีขึ้นจริงไหม มันง่ายขึ้นจริงไหม หรือว่าแบบ เอ้ย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนะฮะ โอเคค่ะ ต่อไป เรื่อง ยู ไอ นะคะ มีการปรับเรื่องเอ่อ ไอคัมภีร์ ยู ไอ เพิ่มคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มีการปรับปรุงให้แสดงค่าของแต่ละระดับในข้อมูลคู่มือสำหรับค่าความสามารถความศักยภาพในหน้าต่างข้อมูลส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอหาก่อน ต่อไป เออ อันนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เผื่อใครไม่ไม่รู้ไม่ใช่ต้องบอกว่ามันเป็นระบบใหม่เนาะ ซึ่ง คือเขาบอกว่าร้านค้าเพิร์ลนะคะ ตอนนี้ เพิ่มฟังก์ชันสำหรับตรวจสอบประวัติการซื้อที่สามารถตรวจสอบได้ว่าที่ไอเทมที่เราซื้อไปภายใน สามสิบ วันล่าสุดในร้านค้าเพิร์ลเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถยกเลิกการซื้อได้ด้วยตัวเองที่เมนูตรวจสอบประวัติการซื้อในกรณีที่สินค้ายังไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนั่นเองหลังจากที่ซื้อ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ สามารถแบบใครกดผิดอย่างเงี้ยสามารถคืนของได้นะคะ แต่ต้องไม่เกินเจ็ดวันนะทุกคนก็คือกดคืนของแล้วก็เอาไปซื้ออย่างอื่นได้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งคือนะตอนนี้ร้านค้าเพร์ลสามารถคืนของได้นะคะ ในกรณีที่ยังซื้อมาไม่เกินเจ็ดวันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดกดแกะไปแล้วจะยังไงนะแต่เขาเขียนไว้แค่นี้นะว่ายกเลิกได้เลยภายในเจ็ดวันนะคะ เกินเจ็ดวันก็คือคืนไม่ได้แล้วนะอดนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบกดผิดอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยแบบไม่ว่ายังไงก็ตามมือลั่นเน็ตหลุดอะไรอย่างเงี้ยไปกดผิดอันก็จะแบบเอาฉันไม่ได้จะเอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนได้นะคะ อ่ะเงื่อนไขก็จะมีจำเป็นต้องมีไอเทมทั้งหมดที่ได้รับอยู่ในกระเป๋าเพร์ลนะคะ หรือกระเป๋าของตัวละครที่กำลังเชื่อมต่อเกมอยู่ในปัจจุบันถึงจะสามารถยกเลิกการซื้อได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแนวแบบชุดแฟร์อย่างเงี้ยสมมติแกะออกไปแล้วเนาะบางทีเราไปแยกส่วนออกไปไว้ตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าไปไว้ในคลังเรือลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเอามารวมไว้ที่ตัวละครเดียวกันก่อนนะคะ ถึงจะสามารถยกเลิกได้อย่าลืมนะ ภายในเจ็ดวันนะคะ เขาบอกว่าอ่าแต่ว่าสามารถยกเลิกได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ โดยไอเทมที่ได้รับจะถูกเรียกคืนและสาระและรับคืนเป็นเพร์ลเมื่อยกเลิกการซื้อ โดยรีเซ็ตทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะคะ อ่าสรุปก็คือสามารถยกเลิกได้นะคะ แต่สามารถยกเลิกได้แค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะฉะนั้นก็จะใครก็อย่าพยายามกดผิดบ่อยๆแล้วกันนะคะ แต่อย่างน้อยอันนี้เขาก็คือเหมือนแบบ เออให้ให้โอกาสเราแล้วนะว่าเผื่อใครแบบลั่นมือลั่นจริงๆอ่ะเออก็ยกเลิกได้นะคะ อะไรประมาณนี้ โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแพทอัปเดตวันนี้เนาะ อ่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านตรงไหนผิดไป แล้วก็เรื่องอาชีพต่างๆ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถอ่านให้ละเอียดได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าแม่บ้านแบบ คือแม่บ้านจะถือหลักการว่าถ้าแม่บ้านไม่เล่นตัวนั้นก็ <coughs> ยังไม่สามารถบอกอะไรได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ยังไงถ้าใครมีคำถามหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อโอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง ไปเลย กิจกรรมฉลองวันดื่มนมโลกนะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ปริมาณการได้รับนมจากการรีดนมวัวจะได้รับเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเวลาที่เราไปกดรีดนมวัวเราจะเสียค่ากำลังสิบเนาะ แล้วก็ฟาร์มวัวก็จะมีตามตำแหน่งพวกนี้เลยนะคะ ก็จะมีที่ข้างๆคาเพออน เอ่อ อันนี้ตรงไหนวะ <laughs> ขอโทษ แล้วก็มีข้างๆฟาร์มมาเนินเขาสโตนเทล ฟาร์มกระตงกระหน้าไร่เดอเวนคูน แล้วก็ ข้างๆหมู่บ้านเออเวีย เอ้ย หมู่บ้านโอเปีย แล้วก็มีตรงหอไฟสัญญาณทรีน่าด้วยนะฮะ ก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น ถ้าเป็นลือชื่อหนึ่งขึ้นไปนะคะ ก็ สี่สิบห้า หนึ่ง เจ็ดสิบห้า อัน เชี่ยวชาญหนึ่งถึงช่างสิบนะคะ ได้สามสิบอันถึงหกสิบห้าอัน แล้วก็ต่ำกว่าคล่องแคล่วก็จะเป็นยี่สิบถึงสี่สิบห้าอันนะคะ อ่ะ แล้วก็รับกิจกรรมกองหญ้าแห้งโภชนาการสูงจากภารกิจท้าทายนะคะ ถึง สิบห้า มิถุนายน เมื่อเข้าเกมนะคะ จะได้รับกองหญ้าแห่งโภชนาการสูง โดย ถ้าเราเอาไปติดตั้งที่รั้วเนี่ย จะสามารถเก็บกองหญ้าโภชนาการสูงได้นะคะ ก็สำหรับสาย เอ่อ ที่ต้องการกองหญ้าแห่งเวทมนต์หรืออะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเอาไปให้วัวกินนะคะ ถ้าจำไม่ผิด กิจกรรมอัศวินและหอวัตถุดิบที่กระจายไปทั่วนะคะ ถึง สิบห้า มิถุนายนเช่นเดียวกันเนาะ ก็หอวัตถุดิบหายากนะคะ แล้วก็หอวัตถุดิบล้ำค่าจะได้รับจากการ เอ่อ ไปตีมอน ตกปลา แล้วก็รวบรวมนะคะ ในช่วงเวลานี้ ก็เอามากดสุ่มห่อกันนะคะ ในห่อก็จะมีแบบหินดำชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม มีปลาทองที่ขายได้ ห้า เอ็ม หรืออะไรเงี้ยนะคะ วงผงวิญญาณโบราณอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตอนนี้มีอัศวินมาปรากฏตัวด้วยนะคะ ถึง สิบห้า มิถุนายนเช่นเดียวกัน เมื่อคุยกับเจ้าอัศวินปริศนาตัวนี้จะได้รับบัฟ เอ่อ ปัญญาแห่งสนามรบไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที โดยจะเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอัศวินจะมาอยู่แค่ สามสิบ นาทีเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือคุยได้ตลอดนะคะ ก่อนที่จะหายไปนะคะ โดยที่มันจะเกิดเนี่ย ก็คือจะเกิดเวลาที่เราไปตีมอน เพราะฉะนั้นก็คือคุยได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าจะต้องมีคนแบบตีมอนอยู่ในโซนโซนนั้นอยู่ มันถึงจะแบบสุ่มเกิดมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นหรืออะไรยังไง ใครอยากจะแบบปั๊ม เอ่อ skill point ก็อย่าลืมแบ่งๆกันเนาะ โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับแพทอัปเดต แล้วก็กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้แม่บ้านก็จะแบบมึนๆหน่อย รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้ายังไงก็อ่า อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ บ๊ายบาย